สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในอัปเดตใหม่นะครับ ใน map ตกปลานะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะมาสรุปสั้นๆคร่าวๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะสอนหานะครับผมที่สุ่ม skin ใหม่ทั้ง สาม ที่นะครับผมที่แรกเนี่ยก็อยู่ที่นี่เลยนะครับ นี่เลยที่แรก นี่นะครับผมก็จะเป็น Moosewood Crate นะครับผมสิ่งที่จะได้นะครับก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จุดที่สองเนี่ยจะเป็น Ancient Crate นะครับอยู่ที่เกาะใหม่นะครับ ของที่จะได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็น skin นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นนี่ครับ อันสุดท้าย อันนี้เนี่ย Desolate Deep นะครับ ต้องอยู่ในถ้ำข้างล่างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะสอนไปหาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะสุ่มให้ดูด้วยเนาะ แล้วก็ที่ผมอ่านๆมานะครับ เหมือนว่าจะมีการ buff เบ็ดด้วยนะครับ เป็น Phoenix Season Rod นะครับ Celestial The Lost Rod Riptide Rod นะครับ Rod of the Eternal King Rod of the Forgotten Fang แล้วก็ Sunken Rod นะครับ แล้วก็เบ็ดที่ nerf นะครับ มีแค่เบ็ดเดียว นั่นก็คือ อ่ะ ไม่มีนะครับ เบ็ดที่โดน nerf ก็คือ No Life Rod นะครับผมยกเจ็ดร้อยห้าสิบแล้ว แต่ว่าทำไมผมถึงไม่ได้ No Life Rod อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ผมใช้โค้ดแอดมินมานะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็ไปดูที่ shop กันก่อนนะครับผมก็จะมี bundle ใหม่มานะครับผมจะเป็นเจ็ตสกี ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็น skin ทับไปหรือว่าเป็นอันใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูที่ spawn เรือสิ ลองดูที่ spawn เรือ อ่ะนี่ครับเหมือนจะเป็นอันนี้นะครับ เหมือนจะเป็นเจ็ตสกีใหม่นะ หรือเปล่า มันคล้ายๆกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนมาจริงๆเนี่ยจะเป็น skin นะครับ หรือว่าจะเป็นของใหม่เลยนะครับ แต่ราคาเนี่ยเอาเรื่องนะครับหกร้อยเก้าสิบเก้า Robux แพงเอาเรื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น bobber ใหม่นะครับ ใหม่หรือเปล่า อ่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของเครดิตยังคงเหมือนเดิม game pass เกม game pass เหมือนจะยัง bug อยู่นะ ในเซิร์ฟไม่ได้ดิในเซิร์ฟนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ อืม น่าจะต้องมีแค่ในเซิร์ฟปกตินะอัปเดตไม่ได้เยอะมาก เนาะ อ่า แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับ backpack นะครับ นี่ครับ เราจะสามารถกดเลื่อนได้แล้วนะครับ ผมทำแบบนี้เนี่ยจะลดการ lag ได้นะครับผมปลาเราก็จะมีแค่ในช่องเดียว อาจจะตันที่ สามสิบ ตัวนะครับ ก็ต้องเลื่อนไป ต้องเลื่อนไป แล้วก็ลดอัตราการ lag ได้ค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน bew pakorn เบ็ดโหด Rod of the Depth No Life Rod และเบ็ดใหม่ๆ มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง เอ เอฟ เค แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีป้ายนะบอกว่าอัปเดตใหม่เนี่ยจะมาตอนไหนนะครับผมนี่เลยนะครับส่วน Advent นี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมยังรับเหมือนเดิมทุกวันเนาะใครที่จะลืมรับก็แนะนำว่าต้องมีอ่ะเออมัน limited นะครับต้องมีอ่ะเออกด Robux ไปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้จริงๆ แต่ว่ามันก็ควรมีนะครับอ่ะโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสุ่ม skin ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นที่แรกนะครับสามารถกดซื้อได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะกดซื้อดูอ่ะกดซื้อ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 นะครับอ่าแล้วก็มันจะอยู่ในกระเป๋านะครับอ้าวไหนอ่ะอ่ะอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะอ้าวไม่มีอ่ะ bug วะเนี่ย ผมว่าน่าจะบั๊กก่อนทุกคน ซื้อมาแล้วมันไปไหนอะ อ่ะไม่มี เดี๋ยวกดซื้อใหม่ดิ เราลองซื้ออันนี้ดิ อ่ะไม่เป็นไรครับถ้ามันยังบั๊กอยู่เดี๋ยวผมพาไปดูอีกสองจุดก่อนดีกว่านะครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง ก็เสกเจ็ตสกีเสกเรือตามผมมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ไปที่เกาะใหม่ครับอ่ะผิดทางครับต้องอยู่หลังเกาะมูสวูดตรงนู้นนะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเจอกันที่เกาะนู้นเลยดีกว่า อ่ะมาที่เกาะใหม่ล่าสุดนะครับผม เดี๋ยวหาทางขึ้นไปก่อน ที่ผมลองดูนะครับเหมือนว่าแค่มากดทีนึงเนี่ยก็จะสามารถซื้อได้ที่ไหนก็ได้นะ เออเห็นไหมเมื่อกี้นี้ผมสามารถซื้อของที่เกาะนี้ได้นะครับเพราะผมเคยกดไปแล้วรอบนึง โอเคเดี๋ยวขึ้นไปให้ดูครับว่ามันอยู่ตรงไหนนี่นะครับขึ้นสลิงไปได้เลย นะครับแล้วก็จะถึงเลยนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงอ่าที่ checkpoint เลยครับนี่ครับจะมีร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น skin นะครับให้เราสุ่มนะครับก็จะมีสีตามนี้เลยนะถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองกดซื้อดูยังได้อยู่ไหมก็ยัง bug อยู่นะครับยังไม่ขึ้นอะไรมานะครับอ่ะไม่เป็นไร นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็น Desolate Deep นะครับผมจะอยู่อ่าถ้ำใต้น้ำนะครับตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะจำทางไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามันไปทางไหน นะครับถ้าเริ่มจากเกาะนี้นะครับเดี๋ยวไปเสกเรือก่อนขับตามผมมาได้เลยนะครับผมมันมีจุดสังเกตอยู่นะครับ ขับออกมานะครับให้เห็นชื่อเกาะนะครับ อ้าวเห็นยังอะเมื่อไหร่จะเห็นนะ อ่านี่นะครับแล้วไปทางนู้นเลยครับผม Sunstone แล้วก็ไอเกาะรูปปั้นนะครับ Statue of Sovereignty นะครับตามผมมาได้เลยนะ ไประหว่างกลางนะครับระหว่างกลางสองเกาะนี้นะครับ อ่านี่ครับพอมันระหว่างกลางแล้วก็ตรงไปได้เลยนะครับตรงไประหว่างกลางได้เลย อ่ะตรงไปเลย แล้วก็จะเจอทุ่นอยู่นะครับ ไหนอ่ะไหน ไหนอ่ะ อ่านี่ครับเจอแล้วครับ จะมีให้ซื้อนะครับ Advance นะครับก็ลงไปได้เลยนะครับซื้อเสร็จปุ๊บก็ลงไปได้เลย เฮ้ย ทุกคนทำไมมันมืดขนาดนี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวเกิน เอาเฮ้ยมีคนกดออโรราครับเฮ้ยมันมันมืดแบบนี้อ่ะใช่ไหมเนี่ย น่ากลัวจังอ่ะเดี๋ยวผมปรับแสงหน่อย เอออ่ะเริ่มเอาสว่างขึ้นมาหน่อยแล้ว <laughs> เมื่อกี้มืดเกินมองอะไรไม่เห็นเลย อ่านี่ครับแล้วก็ไปทางด้านขวานะครับตามผมมาเลยแล้วกันเนาะ อ่านี่ครับมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเกาะตรงนั้นก่อน ทางขวาล่างนั้นเหมือนผมจะเห็นร้านสุ่ม skin หรือเปล่าครับมันมาอยู่ในน้ำเหรอ ตอนแรกผมก็อยู่บนบกนะครับแต่ต้องรอดูของจริงนะว่าของจริงเนี่ยจะอยู่บนบกหรือจะอยู่ในน้ำนะครับ ถ้าเป็นในเซิร์ฟนี้อยู่ในน้ำนะครับนี่เลย อ๋อโอเคกดซื้อได้เลยเนาะ อ่านี่ครับกดซื้อได้เลยนะครับเหมือนเดิมยัง bug อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน น่าจะต้องลองออกเกมเข้าใหม่ดูนะครับมันน่าจะเด้งเข้ามาในกระเป๋านะเดี๋ยวออกก่อนอ่าโอเคครับผมก็รอสักพักหนึ่งมันก็ยัง bug อยู่นะแต่ไม่เป็นไรครับมันเป็นแค่เซิร์ฟ test นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก Moosewood Crate ก่อนเลยนะครับก็จะมีเป็น Cloud Glory นะครับ Ember Light Celestial Aurora นะครับผมน่าจะเป็น เบ็ด Aurora นะเป็น skin แล้วก็ Sage Staff นะครับ Archer Mark Forger Twing แล้วก็ Polar นะครับผมเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้เลยนะครับเปอร์เซ็นต์อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับที่ Desolate Deep นะครับอันนี้ก็จะเป็น Trident นะครับผม skin Trident อู้เท่เนี่ยทำเป็นเล่นเท่อยู่นะ Fallen Angel นี่น่าจะเป็น Destiny นะครับ Ocean Monarch อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าว่าเป็นอะไร Nebula Nebula นี่น่าจะ skin Aurora ครับสีมันแบบเอฟเฟกต์มันคล้ายๆเลย Abyssal Wreck นี่น่าจะบิดกากนะครับอันนั้นก็ Desert Staff น่าจะเป็นคาถาที่มันไปเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เยอะๆนะครับ Archer Mark อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าว่าคืออะไรนะต้องรอมันมาอีกที ตอนนี้มันยังสุ่มไม่ได้นะ <laughs> เศร้าจังอ่ะนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นที่ Ancient Crate นะครับ Curse Fang อันนี้จะเป็นในส่วนของ Forgotten นะครับเป็นเบ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ Dark Monarch อันนี้น่าจะเป็น Celestial หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Lord of the Deep ปะน่าจะคล้ายๆนะครับเหมือนเหมือนเลย Luna Halo อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ The Rose Relic น่าจะเป็น The Rose Relic น่าจะเป็นนี่น่าจะเป็นเบ็ดนี้ครับ น่าจะเป็นเบ็ดนี้เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อ อ่ะต่อไปเป็น Driftwood Driftwood นี้เป็นอะไรเอ่ย Fang หรือเปล่าครับ Forgotten Fang หรือเปล่ามันโค้งๆอ่ะไม่แน่ใจครับแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Tempest นะครับแต่ไม่น่าใช่ Fang นะเพราะว่ามันเกลือไอเบ็ดสูงๆเนี่ยไอสวยๆน่าจะแพงนะไม่สิไม่ใช่แพงเปอร์เซ็นต์การออกน่าจะยาก นะครับแล้วก็เบ็ดยิ่งแพงก็น่าจะยิ่งยากนะ skin ในการหา นะครับประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีสุ่มให้ดูเลยนะก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมจะทำคลิปนี้เนี่ยมันยังสุ่มได้นะครับกดซื้อแล้วของมันยังเด้งเข้าตัวนะแต่อันนี้ทำไมถึงไม่เด้งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ย เศร้าจังอดสุ่มให้ดูเลยเดี๋ยวลองอีกทีดีกว่า